สวัสดีค่ะ หนูชื่อสีนวล ทุกคนคงจะงงนะคะ ว่าหนูมาอยู่จุดจุดนี้ได้ยังไง เดี๋ยวจะย้อนภาพกลับไปให้ดูกันค่ะ
อีนวลการบ้านครูต้นส่งวันไหน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทราบ
มึงเสร็จยังของกูต้นอ่ะ
ฮะ
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ขอให้ทำอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้า ไร้สาระสั่งอ่ะ
อ้าว ชิบหายแล้ว
มึงว่ากูสวยปะ ว่ากูสวยขึ้นนะเว้ยขาวขึ้นด้วยหรือเปล่า
โอ้ยนี่มึงมั่นหน้ามากเลยนะ
แล้วก็ใครอ่ะ
ก็สวยอะใหม่อะก็มั่นอะ
อุ้ยปอกไป
มึงใครอ่ะน่ารักอ่ะ
เฮ้ยมึงจำไม่ได้หรอพี่ฟุกไง
พี่ปุ๊กเขาเป็นนักฟุตบอลนี่นิกมึง
ทำไมกูไม่เคยเห็นนะ
โอ้ยเขาดังตายมึงไปอยู่ไหนมัน
เออ หล่อว่ะ
ตอนแหล่น้ำเดินสิมึง
น่ารักอ่ะกูเหมาะกับเขาปะ
โอ้โหอี
มันน่าอีกแล้วไง
อือมันนามันโหนก
กูยังไม่ขาว กูยังขาวไม่พอปะวะ
ก็ต้องไปเสริมสวยสิขัดตัวเดี๋ยวไปขัด
ดูสิ
เออใช่
ให้
ใช่พี่เขาจะมีแฟนยังวะมึง
โอ้ยเขา
โสดนะเออ
คงยังไม่มีอ่ะเพราะว่าเขาอยู่แบบเจบอยอ่ะ
น่ารัก คุยว่าพี่เขาจะดูดี
กูยังชอบเลยอยากได้
ตอแหลของกู
หืมของอย่างนี้ใครได้ก่อนก็คนได้สิจ๊ะ
น่ารักว่ะ
จีบเลย
กูดำอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
เดี๋ยวมึงก็ต้องขาว
กูอยากได้เหมือนกันเนาะ นี่จะได้เรียนเล็บขบ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ารักว่ะ มึงกูจะทำไงดีวะ ให้พี่เขามาชอบอ่ะ
กูมีวิธี
วิธีอะไรของมึงเนี่ย
แม่กูเคยบอกว่าให้ทาขมิ้นกับมะขาม
วิธีแม่มึงเนี่ยนะจะขาวเหรอ
อืม ดูกูสิ
ขาวมาก
เนี่ยนะ
เออขาวตรงไหนอ่ะ
กูขาวแล้ว
เออ
ไม่เห็นขาวเลย
โอ้โหมึงจะสักแค่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
พี่ฟุกอ่ะของฉัน ไม่สวยอ่ะก็เหนื่อยหน่อยนะ
มึงดูพี่เขาดิ
มันน่ามากค่ะ
เออ
อ้วนก็อ้วน
อยู่ไม่ให้น้องคนลบ
มึงหน้าอย่างกูเนี่ยนะจะไหวเหรอวะ
มึงต้องมั่นใจสิ
เออ
ลองสักตั้งหนึ่ง เอา
จะดี กูว่าไม่ work
work
กูว่า work
เชื่อขมิ้นแม่กู
ขมิ้นแม่มึงเนี่ย
อ้าวเร็ว
เอา ลองก็ลอง เอาวะ กู กูจะต้องสวยให้ได้
เออมึงต้องตั้งอย่างนี้มึงจะต้องตั้งปณิธานกับตัวเองว่าเราต้องสวยเราต้องสวยและเราต้องสวย
จะสวยเพื่อพี่เขา
อืม ถ้าไม่เอากูจะเอาเองนะ
ไม่
ทำยังไม่ได้เลยอีลี่
ทำไมล่ะ นี่ขมิ้น ของแม่กูทำให้มึงขาวใส สมมะขามจะทำให้ผิวมึงขัดขี้ไคลออก
กูจะเชื่อถือมึงได้ไหมเนี่ย
ได้มึงลองดูอีนวล
เอาเลยปะ
จัดการเลยค่ะ
เฮ้ย เอาจริงกับมึง
เอาจริง
เอาเลยมึงเอาเลยอย่าไปสนใจมัน
ใส่ใส่นี่ก่อนนะคะอันดับแรก
ขัดหน้าด้วย
จะไหวไหมเนี่ย
เธอจะต้องสวยที่สุด
มาเลี้ยวอีนวล
โอ๊ย
ไหนขมิ้น
เจ๊ โอ้ยไหนไหน
โอ๊ยมึงอยู่นิ่งๆสิอีนวล
โอ๊ยจ้า
นี่เอา
เออพ่อไป เยอะ
มึง
เดี๋ยวก็สวยเลยอีกนิดเดียว
ดีซ่านไหมเนี่ย โอ๊ย
โอ้ยเหลือเป็นขี้เลยมึง
กูซ่าน
อยู่นิ่งๆสินวล
เอาน้ำมานิดนึง
ขาขัดไป
นี่กูจะขาวหรือกูจะเหลืองกว่าเดิมเนี่ย
เอี้ยนี่กูเพื่อหรือที่ฆ่ามึงเนี่ย
เพื่อผู้ชายมึงพูดเอง
มึงท่องไว้สวย สวย แม่กูไม่ทำให้มึงผิดหวังแน่นอน
กูจะยอมเชื่อแม่มึง นี่คะแนนได้เท่ากันนะทุกคนเลย
แม่จะรู้ไหมว่ามึงเหนื่อยขนาดนี้
อืม
นี่เดี๋ยวกูจะขัดหลังให้
เอาแขนตึงนะคะ
โอ้โหมึงสวยแน่อีนวล
แสบจริงๆนะเนี่ยแสบจริงนะเนี่ย
แสบตาป่ะน่ะ
รับรองกลับบ้านไปที่แบบฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมว
อย่างนี้มันทิ้งไว้กี่นาทีคะเนี่ย
ขัดจะเล็บตีนอ่ะ อี อื้อหือ อีนวลมึงจะสวยแล้วมึงได้แน่นอนไม่ฟุกอะ
กูสวยแน่กูสวยแน่
ฉ่ำมง
แล้วกู
รอกูด้วย
มึงปิดเทอมไปไหนกันมา
ไปดรีมเวิลด์มา
เหรอ
มึงไปดรีมเวิลด์ไกลมากเลย
ไอ้เหี้ยพวกนี้น่าอิจฉากูนี่นั่งตัดเห็ดอยู่บ้าน บ้านทำฟาร์มเห็ด
เนี่ยเป็น อ้าวนึกว่าแต่ทำ
หาวก็ยังไม่หาย
น่าสงสาร
ก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันมันคัน
แต่กูดูสิโอ้โหลายพ่อแม่
น้องสีนวลสวยขึ้นปะเนี่ย
ไม่หรอกค่ะพี่
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเล่นตะกร้อเพื่อนแล้ว ครับ
เนี่ยมึงสวยได้ เพราะว่าเขามิ่นแม่กูเลยนะอีสี
กูขาวขึ้นจริงอ่ะ
เออทำไมมึงมึงมึงขาวขึ้นเพราะขมิ้นแม่อีลี่เลยเนี่ย
คนละดงกันแน่ๆเลย
กูว่า สงสัยกูจะต้องพัฒนาต่อไปพี่เขาจะได้ ชอบกู
น้องสีนวลจะไปไหนครับ
อ๋อพอดีหนูจะไปปากซอยค่ะพี่จะกลับบ้าน
อ๋อทางผ่านพี่พอดีเลยเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
ขอบคุณนะมากนะคะพี่
ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ
กี่โมงแล้ว
อีลี่ทำไมมึงตัดผมอ่ะ
ก็แม่กูเขาบอกว่าถ้ากูตัดผมสั้นน่ะกูจะหน้าเด็ก
มันน่าเนาะได้ข่าวว่าเป็นเห่าไม่ใช่เหรอ
ใครพูด
แม่มึงอะบอก
เป็นเห่าเหรอลี่
อย่าเอาขึ้นสิมันมันไต่อย่าเอาขึ้น
เป็นเห่าก็ไม่บอก
เออวันหลังเอามาแบ่งกูบ้างกูอยากลองเป็น
เห่ากูเลี่ยมทองแบ่งใครไม่ได้
ค่อยๆให้ทีละคนนะแก
ขอบคุณค่ะเขินจังเลย
เป็นไงละมึงขมิ้นแม่กูอะอีสีนวล
ถามเป็นไงล่ะได้ผลสิ
ทำไมกูไม่ได้ผลมากเลยวะ
เดี๋ยวก็รู้
อุ้ยแกเอามาให้เราเหรอ
ไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องน้อง
เธอเอามาให้เราใช่ไหม
หุย
จะจีบทั้งทีเนาะ
ขนมไทยดีแล้วของเดิม
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงล่ะได้ผลแล้วสิ
เปรี้ยวเลยมึงผู้ชาย
ตัวเหรอ
กินตีน
เฮ้ยพี่โฟกอะ จะยืนทำไมเล่าพี่โฟกคะขอแบบหัวใจหน่อยได้
ได้ครับได้
หนูขอฝากหัวใจพี่กันนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ไปข้างนอกเรา
อีสีนวลทำไมมึงได้หัวใจเยอะจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แน่นอน
ก็อีเนี่ยมันได้ดีเพราะขมิ้นแม่กูนั่นไง
ไม่เห็นเหมือนกูเลยเนี่ยกูซื้อมาแปะเอง
แปะเองก็ได้
เนี่ยแปะเลย
พวกไม่สวย
มันดูมึงดูมัน
พี่วาเลนไทน์ครับน้อง
แปะให้พี่สิแปะสิ
ขอบคุณค่ะพี่
เลิศทำไม
เลิศมากค่ะ
ทำไมไม่มีใครมาแปะฉันเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
กูค่ะ อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยอีลี่ มึงเนี่ยกูเตรียมตุ๊กตามาให้พี่ฟุกอ่ะให้ดีไหม
ให้สิ
ใช่มึงเนี่ยเขาจะจบแล้วนะแล้วถ้ามึงไม่ให้ตอนนี้แล้วมึงจะให้เขาตอนไหน
อย่าให้เสียนะขมิ้นแม่กูเสียกับมึงเยอะมากนะ
ก็ใช่กูไม่กล้านี่
ไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวกูก็ว่าจะเอาดอกไม้ไปผู้ชายแล้วแหละถ้ามึงรีบไปกูก็เอาดอกไม้ไปผู้ชายเลยเนี่ย
แน่ใจนะ
แน่ใจ ไป
สู้ๆนะ
สู้ๆนะไปเลยเร็ว
วิ่งวิ่งสู้ๆนะอีนวลสู้ๆนะอีนวลอีนวลสู้ๆนะอีนวล
สวัสดีครับ ผมชื่อฟุก หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมมายืนณจุดๆนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูภาพเลยครับ
เฮ้ย นายมาใหม่เหรอ
ใช่เรามาใหม่เราเพิ่งย้ายเข้ามาเอง
อ๋อ นายชื่ออะไร
เราชื่อฟุกนายอ่ะ
เราชื่ออา เราสามเรายีน
อ๋อ
ไปกินข้าวพวกเรากัน
ได้ได้โอเค
ไป
อะไรวะ เฮ้ยตอนนั้นเปล่า
ไม่นาน
ไปดิปะ แดดร้อน
พี่ฟุ๊กคะขอแปะหัวใจหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
หนูขอฝากหัวใจพี่ก่อนนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ไปข้างนอกเรา
กูก็ได้
พี่วาเลนไทน์ครับน้อง
แปะให้พี่สิ แปะสิ
ขอบคุณค่ะพี่
เลิศทำไม
เลิศมากค่ะ
ทำไมไม่มีใครมาแปะฉันเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
กูค่ะ
เฮ้ยกูมีอะไรจะบอกมึงวะ
กูก็มีเหมือนกัน
งั้นพูดพร้อมกัน
ได้
หนึ่ง
สอง
สาม
ชอบมึงว่ะ
ทีมรองทาพื้นเบอร์หนึ่ง ได้วางขายแล้วทั่วประเทศวันนี้ที่ อีเลฟเว่น อีเลฟเว่น <laughs>